นี่นะครับเนาะ เพิ่นเก็บขยะหลายๆ กราบสวัสดีครับ สำบายดี มื้อนี้ก็มาพบกับช่องบ่าวพูหนุ่มลาวใต้นะครับเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้บ่าวพูก็มาอยู่ที่สวนลุมนะครับเนาะ หลังจากที่เขาได้จัดงานกาชาดนะครับเนาะทุกคนเนาะ บ่าวพูก็สิบ่ได้เว้าหยังหลายนะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นคนหลายนะครับเนาะ เกรงมุกเกรงใจเพิ่นนะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวพูสิเว้าน้อยๆ นะครับเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้
30 บาท ตอนนี้หมูเด้งเราออกไปหนึ่งตัวแล้ว หมูเด้งเราออกไปหนึ่ง
มื้อนี้ก็คนหลายแฮงนะครับเนาะ เขาเปิดวันที่ 11 ถึงวันที่ 22 นะครับนะ ที่สวนลุมนะครับเนาะทุกคนเนาะ
หมูเด้งออกไปหนึ่งตัวแล้วครับ
กรุงเทพของเรานะครับพี่นะ พี่ท่านไหนที่สนใจรถจักรยานยนต์ฮอนด้านะครับ สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้พี่นะ สอบถามกันได้เลยนะครับพี่ สนใจรุ่นไหนพี่ สนใจรุ่นไหน
คนหลายแฮงนะครับนะทุกคนนะ หลังจากที่บ่าวพูก็บ่ได้เคยมานี่จักเทื่อนะครับเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ได้มา
มีปัญหาอะไรกับคุณหรือเปล่านะคะ
อ๋อ เพิ่นเฮ็ดใหม่
คุณจะได้รักษาเขาได้นะคะ หารองเท้าที่เหมาะสมกับเขาได้นะ
นี่นะครับเนาะ เพิ่นเก็บขยะหลายๆ
เข้ามาเลยค่ะ เรียนเชิญเข้ามาเลยนะคะ รองเท้าเพื่อสุขภาพแอโรซอล จากคู่ละ
บ่าวพูก็สิบ่ขอเว้าหลายนะครับเนาะ
สามารถยืนนานเดินนานไม่ปวดเท้า เล่นกีฬาได้นานขึ้น
เสียงเพลงนี่เนาะ
รองเท้าเพื่อสุขภาพ
ถ่ายคลิปก็บ่ละ
แผ่นรองเท้าตัวนี้เท่ากับเป็นมีเบาะส่วนตัว รองรับแรงกระแทกค่ะคุณแม่ นี่เลยค่ะ รุ่นนี้เลยค่ะที่มีแผ่นรองเท้าแบบนี้
อ้อมออกทางเก่าเนี่ย
ที่หนูมาขายตอนนี้ค่ะ
ชนหัวมา
เรารองช้ำได้หมดเลย นี่ค่ะที่หนู รองช้ำค่ะคุณแม่ หนู 11 นาฬิกาจนถึงตอนนี้ 5 ทุ่ม เป็นเวลาทั้งสิ้น 7 ชั่วโมง 12 ชั่วโมง
คนหลายแฮงนะครับ เดี๋ยวบ่าวพูสิพาไปทางฝั่งเขาขายของหลายๆ นะครับเนาะ ฝั่งนั้นครับ ตอนนี้บ่าวพูกลับมาอยู่ฝั่งนี้ก่อน อันนี้เป็นใกล้สิปิดนะครับทุกคน ใกล้สิปิดแล้ว ใช่ พอเขาเลย นี่แหละครับเนาะทุกคนเนาะ นี่แหละคือประเทศไทยนะครับเนาะ นี่แหละครับคือประเทศไทย เมื่อวานนี้เขาก็เปิดละ เห็นไอ้ศูนย์แล้วมาถ่ายอยู่นี่แหละ
ไม่ถาม
ทำไมอ่ะ
อันนี้ก็สิเป็นบ่อนสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพิ่นเนาะนะครับเนาะทุกคน บ่าวพูก็บ่ขอเว้าหลายนะครับเนาะเพราะว่ากูรบกวนเพิ่นนะครับเนาะ รบกวนคนเพิ่นนะครับเนาะเกรงใจเพิ่นนะครับเนาะบ่าวพูก็เลยบ่กล้าเว้าหลายนะครับ นี่แหละครับประเทศไทยนะครับไผๆก็อยากมานะครับบ่ว่าสิเป็นชาวต่างชาติหรือว่า หลายคนนะครับเนาะหลายคนที่เพิ่นมา
ก๋วยเตี๋ยวเสือขายดีเสริม
คนหลายแฮงนะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวพูสิไปเปิดคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งอีกนะครับเนาะทุกคนเนาะ นะครับทุกคนนี่จะเป็นวิธีถิ่มขยะของประเทศไทยนะครับเนาะ อันนี้จะเป็นวิธีถิ่มขยะของประเทศไทยนะครับเนาะ เพิ่นสิแยกกระตุกแบบนี้นะครับเนาะกับ ขี้เหงื่อนะครับเนาะต่างกันนะครับเนาะโอ้สุดยอดหลายนะครับเนาะ นี่แหละครับประเทศไทยนะครับนี่เบิ่งเอาแล้วครับเลยอันนี้จะเป็นการถิ่มขยะนะครับเนาะ กระตุกก็แยกต่างนะครับเนาะเพื่อบ่เป็น ขยะในน้ำนะครับเนาะนี่ เขาบ่ให้ถิ่มชะชายนะครับเนาะ นี่แหละครับ มีงานและก็รักษาความสะอาดเป็น สิ่งสวยงามนะครับเนาะของสวนลุมพินีนะครับเนาะทุกคน ไปเดี๋ยวบ่าวพูสิพาย่างอ้อมๆนะครับรอบๆนี่ครับแล้วก็สิกลับนะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ไล่คนออกแล้วนะครับนะ ทุกพี่ๆทุกคนมีความคิดความเห็นจั่งใดนะครับเนาะหลังจากที่บ่าวพูได้ถ่าย การถิ่มขยะ ให้ทุกคนได้เบิ่งนะครับเนาะ บ่ว่าสิเป็น ประเทศเพื่อนบ้านนะครับเนาะก็อยากฝากให้เบิ่งนะครับเนาะ ว่านี่ การถิ่มขยะของเพิ่นนี่เป็นจั่งใดนะครับเนาะ เพิ่นสิแยกนะครับเนาะแยก เพื่อแบบว่าคนสิขาย เอาไปขาย เพิ่นขายแล้วก็เอาเงินมาพัฒนาสวนลุมนะครับเนาะน่าสิแม่นแบบนี้นะครับเนาะ นี่ครับทุกคนเบิ่งเอานะครับเนาะ เพิ่นบ่ได้ถิ่มชะซา บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับเนาะก็ มีคนหลายตลอดกาลนะครับเนาะตอนนี้เพิ่นก็กำลังสิออกกลับเนาะ เพิ่นเพราะว่าเพิ่นให้กลับแล้ว คนหลายแรงเนาะ แซ่บบักเจเด้ โอ้โทษครับ
จะมันร้อนแล้วมันกลืนไม่ลงมันอยู่
บ่ว่าสิเป็นอาหารของกินจะอยู่โซนนี้นะครับเนาะ โซนของ วัน Bangkok นะครับเนาะ สิซื้อหยังอ่ะ บ่าวพูก็สิขอปิดคลิปเพียงส่ำนี้นะครับเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าบ่าวพูก็สิไปพากย์เอาเพิ่มอีก ให้มันเป็น 8 นาทีหรือว่า 9 นาทีหรือว่า 10 นาทีนะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณนะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวพูสิขอปิดคลิปเพียงส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวบ่าวพูสิพากย์ให้อีกตอนหนึ่งนะครับเนาะทุกคนเนาะ บ่าวพูสิถ่ายเอาหน้าบ่าวพูเองแล้วก็สิพากย์ให้ทุกคนนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ เพิ่นเก็บขยะหลายๆ
พี่ซื้อไปกี่ใบครับ
กราบสวัสดีครับ สำบายดี มื้อนี้ก็มาพบกับช่องบ่าวพูหนุ่มลาวใต้นะครับเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้บ่าวพูก็มาอยู่ที่สวนลุมนะครับเนาะ หลังจากที่เขาได้จัดงานกาชาดนะครับเนาะทุกคนเนาะ บ่าวพูก็สิบ่ได้เว้าหยังหลายนะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นคนหลายนะครับเนาะ เกรงหมู่เกรงใจเพิ่นนะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวพูสิเว้าน้อยๆนะครับเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้
30 บาท ตอนนี้หมูเด้งเราออกไปหนึ่งตัวแล้ว หมูเด้งเราออกไปหนึ่ง
มื้อนี้ก็คนหลายแฮงนะครับเนาะ
ไข่ในบ่อ
เขาเปิดวันที่ 11 ถึงวันที่ 22 นะครับนะ ที่สวนลุมนะครับเนาะทุกคนเนาะ
หมูเด้งออกไปหนึ่งตัวแล้วครับ
กรุงเทพของเรานะครับพี่นะ พี่ท่านไหนที่สนใจรถจักรยานยนต์ฮอนด้านะครับ สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้พี่นะ สอบถามกันได้เลยนะครับพี่
สแกนเท้านะคะ
สนใจรุ่นไหนพี่ สนใจรุ่นไหน
คนหลายแฮงนะครับนะทุกคนนะ หลังจากที่บ่าวพูก็บ่ได้เคยมานี่จักเทื่อนะครับเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ได้มา
มีปัญหาอะไรกับคุณหรือเปล่านะคะ
อ๋อ เพิ่นเฮ็ดใหม่
มีปัญหาคุณจะได้รักษาเขาได้นะคะ หารองเท้าที่เหมาะสมกับเขาได้นะคะ เข้ามาเลยค่ะ เรียนเชิญเข้ามาเลยนะคะ รองเท้าเพื่อสุขภาพแอโรซอล จากคู่ละ
บ่าวพูก็สิบ่ขอเว้าหลายนะครับเนาะ
สามารถยืนนานเดินนานไม่ปวดเท้า เล่นกีฬาได้นานขึ้น
เสียงเพลงนี่เนาะ
รองเท้าเพื่อสุขภาพ
ถ่ายคลิปก็บ่ละ
แผ่นรองเท้าตัวนี้เท่ากับเป็นมีเบาะส่วนตัว รองรับแรงกระแทกค่ะคุณแม่ นี่เลยค่ะ รุ่นนี้เลยค่ะที่มีแผ่นรองเท้าแบบนี้
อ้อมออกทางเก่าพุ้นแหละ
ที่หนูมาขายตอนนี้ค่ะ
ชนหัวมา
ที่เรารองช้ำได้หมดเลย นี่ค่ะที่หนู
คนหลายแฮงนะครับ เดี๋ยวบ่าวพูสิพาไปทางฝั่งเขาขายของหลายๆนะครับเนาะ ฝั่งนั้นครับ ตอนนี้บ่าวพูกลับมาอยู่ฝั่งนี้ก่อน อันนี้เพิ่นใกล้สิปิดนะครับทุกคน ใกล้สิปิดแล้ว ใช่ พวกเขาเลย นี่แหละครับเนาะทุกคนเนาะนี่แหละคือ ประเทศไทยนะครับเนาะ นี่แหละครับคือประเทศไทย เมื่อวานนี้เขาก็เปิดละ เห็นไอ้ศูนย์แล้วมาถ่ายอยู่นี่แหละ
ก่อนได้ไหมไม่ถาม ทำไมอ่ะ ก่อน
อันนี้ก็สิเป็นบ่อนสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพิ่นเนาะนะครับ